ตอนนี้คือแบบมันร้อนมากนะครับผมจนแบบว่า สงสารกบเฮ้ยอ้าวอ้าวหยุดหยุด อะไร ฮะ ทำอะไร ทำอะไร นอนนิ่งลงโทษนอน ไปกัดเขา นิ่ง ห้ามพลิกตัว ไอ้จิปงใส่ไปเราก็จะได้ จ่อดูดิ นั่นแน่ แล้วเก่งนะเก่งอ่ะเก่งอ่ะกับเรื่องแบบนี้มันเก่งนะเห็นปะ เห็นปะ <laughs> มันเก่งนะกับเรื่องแบบนี้นั่นนั่นนั่นแล้วยื่นโอก็เดินเข้ามาใกล้ๆนะทำอะไร เออแล้วพวกนายก็เก่งนะเก่งนะกับแบบนี้จอ อ่ะพวกกบสีนะครับผม อึ๊บลงไปก่อน ลงไปก่อน โอเคปึ๊บโอ้โห ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยสีสวยมาก โอ้ หนัก หนักมากยกมือเดียวไม่ไหววะ ต้องค่อยๆนะ ไม่งั้นไปทับไอ้เหลืองแน่ ไอ้จอเบียดอ่างลงมาแล้วตัวแรกนะครับผม อ้าวจิปงไอ้เจาะเจาะเจาะโอ้โห เฮ้ย หนักเอาเรื่องเหนื่อย ฮะว่าไงโอ ยืนโอ วันนี้อบโอ่งไม่ได้มานะครับผมอบโอ่งเหมือนจะ ลอกคราบ <laughs> อ่าตัวนู้นสมถุยทุกคนสมถุยดื้อมากเลย เอาเราไปเยี่ยวเสียหน้าคนอื่นเขาเอาเอาแล้วไปเยี่ยวเสียหน้าพี่เบิ้ม <laughs> จิโปม นั่นไปเยี่ยวเสียหน้าเขาอ่ะ นะจิโปมโอ้โหจิตใจ จิตใจทำด้วยอะไรเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตวางถ้วยนะครับถ้วยใส่ทำไมเวลากบเหนื่อย ก็จะได้มีที่เกาะนะครับ เดี๋ยวจะเปิดน้ำนะครับผม มาเปิดน้ำก่อน โอเค เปิดน้ำประมาณนี้โอเคเอ้า ไอ้สมถุยกระโดดเข้าถ้วยมาแล้ว <laughs> ตอนนี้มาดูกันนะครับตัวเหลืองอีกตัวหนึ่งยังกินไม่เสร็จนะครับก็เลยไม่ได้เอามาเนาะเป็นตัวเหลืองแบบนี้แหละ เราก็เลยยังไม่เอามาน้องกลัวน้องจะคาย น้องกินอาหารยังไม่เสร็จ ส่วนพวกบูฟอกนะครับขาดอบโอ่งตัวเดียว อบโอ่งอบโอ่งอยู่ไหน นั่นนั่นนั่น อยู่ในนั้น <laughs> แค่ไม่เอาออกมานะครับผม กลัวว่าน้องจะมากัดอบโอ่งเนี่ย จะชอบกัดพวก พวกนี้ horned frog horned frog จะโดนอบโอ่งกัดบ่อยนะครับ ด้วยด้วยแบบว่าปัจจัยเสี่ยง <laughs> เราก็เลยเอาออกดีกว่าอ่าไอ้จอ เอาเรื่องนะตอนนี้ผิวกบเริ่มผิวแล้วเห็นป่ะเห็นป่ะ เห็นไอ้ไอ้นั่นป่ะไอ้สมถุยป่ะ อ่าเริ่มผิวแล้ว นะฮะ นี่พี่เบิ้มนะครับโดนเยี่ยวอัดหน้าเมื่อกี้พี่เบิ้มเนี่ย น่าสงสารฝั่งนี้ก็เป็นยื่นโอ อันเนี้ยตัวนี้ที่กระโดดเนี่ยจิโป่ม อ่าจิโป่มจิปงไอ้ห้าวนี่ไอ้ห้าว อันนี้เบียดอ่างนะครับ เบียดอ่างเนี่ยทั้งคุณหมอเออแป๊บนึง ร้อนแดดว่ะขยับแป๊บนึง ทั้งคุณหมอนะครับแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญคนที่เขาเคยผสมกบเนาะแล้วก็คุณหมอในคลินิกก็ดูให้แล้วนะครับว่า น้องมีไข่ นั่นเองอ่า มาดูกันว่าวันนี้ใครจะไล่กอดเบียดอ่างได้บ้างแต่ว่า มันไม่มีใครผสมมันได้อะเบียดอ่างมันตัวใหญ่นึกออกไหมคือกบตัวผู้เนี่ยต้องเอามือ กว้างประมาณนี้เพื่อเกาะ เกาะตรงนี้และรีดไข่ออกไป แต่ไม่ไม่มีกบตัวไหนที่มือจะกว้างขนาดนั้นนะครับทุกคน โอ้โหนี่ขยันเยี่ยวจังเลยพวกเนี้ยดูดิ เราก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่า <laughs> จะทำยังไงกับเบียดอ่าง นะครับ อารมณ์นะครับก็เหมือนคนเป็นเมนเลยเกี้ยวกาด นะครับตัวผู้ไม่ผสมมีไข่ในท้องก็เลยเกี้ยวกาดอารมณ์เสีย ตัวนี้เบียดอ่าง ยื่นโอก็เหมือนเดิม เออ กินขี้กินขี้ ไม่อ้วนสักทีเนี่ย ตั้งแต่ถ่ายพยาธิไปไม่อ้วนเลยเอ้ยเออเออแป๊บนึง อย่านะ ฮะ ห้ามกัดกัน เข้าใจไหม เข้าใจไหม <laughs> แล้วดูสมถุยสมถุย มานี่สมถุยสมถุยนี่ก็ห้าวเอาเรื่องนะตัวเนี้ย เนี่ยเนี่ย เอา ห้าวเอาเรื่องนะเนี่ย สมถุยเนี่ย แล้วก็ อ่า ไอ้ห้าวมาดูห้าวไหม ห้าวก็เหมือนเดิมเลยนะครับตายังเป็นแบบนี้อยู่ ไอ้จิปป่งก็เหมือนเดิมเห็นกบสีไม่ได้นะคือจริงๆอ่ะ เพิ่งกินไปสองตัวกินไก่ไปสองตัวนั่นนั่นนั่น หยุดหยุดหยุด อย่า อย่าหาทำ เข้าใจไหม อย่าหาทำ ไอ้สมถุยกระโดดขึ้นเองเลยนะ กระโดดเก่งจัดเลยเอ้า พี่เบิ้มขี้ <laughs> ทำไมนะพี่เบิ้มขี้ไปแล้ว เราเพิ่งเปิดน้ำเองเดี๋ยวขออนุญาตปล่อยนะครับผมปล่อยน้ำออกจากตรงนี้แล้วกันตัวไหนขี้ก็ปล่อยให้มันไหลไปเรื่อย โอเคไหม เพิ่มความแรงน้ำหน่อยนะครับผม มาเมื่อกี้เมื่อกี้มือไปโดน เมื่อกี้มือไปโดนก็เลยทำให้ โทรศัพท์ไม่ชัดนะครับผมเดี๋ยวมาดู กบดูจิป่งดูจิป่งนะ ดูจิป่งนะเห็นปะ น้ำเริ่มแรงแล้วโอ้โหเบียดอ่างเบียดอ่างฝาดงฝาดงกบสี อ่าเริ่มดื้อนะครับผม โชคดีที่ให้กินอาหารไปแล้วนะครับก็เลยเอ้ยสมถุยตีลังกา สมถุยตีลังกา เอ้ยแล้วมันเป็นอะไรวะเป็นอะไรกับสายยางเนี่ยดูดิ เป็นอะไรกับสายยางไม่รู้นะครับผม อ่าฉอ เอ้ยจ้าจ้า นี่คือการต่อสู้ การต่อสู้ของกบกับสายยางหรือเปล่า <laughs> มีด้วยเหรอวะ <laughs> การต่อสู้ของกบกับสายยาง อืม ตอนนี้เราเปิดน้ำโอ้โหสมถุย สมถุยเอาเรื่องจัดเลย ขออนุญาตนะครับผมล้างหน้าหน่อยเหงื่อเต็มหน้าเลย หืม โอเค มันร้อนทุกคนตอนนี้คือแบบมันร้อนมากนะครับผมจนแบบว่า สงสารกบเฮ้ยอ้าวอ้าวหยุดหยุด อะไร ฮะ ทำอะไร ทำอะไร นอนนิ่งลงโทษนอน ไปกัดเขา นิ่ง ห้ามพลิกตัว ไอ้จิปง เลวมาก โอ้โห มาดูดิ เป็นไงบ้างโดนกัดอ๋อไม่เป็นไรไม่เข้าไม่เข้าเอาเอาเอา ดูท้องหน่อยไม่มีแผลนะครับผม โอเคไม่เข้าแค่งับเฉยๆ อืออือ แล้วไปกัดเขาทำแปะอะไรเนี่ย ใครโดนกัดจะโดนจับหงายท้องแล้วก็ ห้ามกลับตัวนะจะโดนด่านะแบบเมื่อกี้นะ <laughs> อืม อย่าไปหาเรื่องคนอื่นกินไปแล้วนะครับผม เอ้ยอันนี้ก็ขี้ เอาขี้คนอื่นอ้าขี้อย่า มึงเพิ่งกินข้าวไป เพิ่งกินไปเมื่อกี้จิปง เมื่อกี้ขี้ไอ้จิโป่มนะมันจะกินน่ะมานี่ดิเคลียร์ก่อน เคลียร์เคลียร์เมื่อกี้คืออะไร เมื่อกี้คือ ขี้เนี่ยขี้เนี่ย มันจะกินเพื่อ ไก่เพิ่งกินไปเมื่อกี้สองตัว ไหน เนี่ยยังจับเห็นเห็น รู้สึกอยู่เลยว่ามีอะไรในท้องนะ โธ่ มาทุกคนมาดูห้าวหน่อยดีกว่านะจิป่งค่อนข้างใจร้ายนะผมจะกัดคนอื่นไม่พอนะจะกินขี้เขาด้วย <laughs> จิตใจทำด้วยอะไร ห้าวห้าวก็ห้าวอยู่นะ อ่าตัวนี้ตัวเล็กนะครับผม เรา วันนี้ อ้าว ไอ้แป๊บนึงขออนุญาตล้างล้างขี้เลย ไล่ขี้กบลงไปเลย ทั้งไอ้ห้าวทำไมวะฮะขี้กบมันน่ากินเหรอ ไอ้ห้าวก็จะกินนะจิป่งก็จะกินนะ ที่เราเปิดไอ้เนี่ยไล่น้ำเนี่ยเพื่อให้ขี้กบมันไหลลง <laughs> เพื่อให้ขี้กบไหลลงไปเนี่ย โอ้โห เอากบมาขี้เลยเห็นไหม เต็มเลย เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงพวกมึงเดินเล่นเนี่ยเดินเล่นน้ำเนี่ย เนี่ยน้ำตกเนี่ยที่ทำให้เนี่ยฮะ เดินเล่นตรงเนี้ยได้ไหม ฮะ ขี้ก็ปล่อยให้ขี้มันไหลไปไม่ต้องไปกินมัน โอเคไหมเออ ฮะโอ้มานี่ดิโออย่ามาดันดิโอ้โห อย่ามาบังดิรูเนี่ยให้ขี้มันไหลลง <laughs> โอ้ ปวดหัวปวดหัวนะทุกคนเลี้ยงกบเนี่ยนะ นะครับผมแต่ก็เพลินนะครับผมนั่งดูกบเล่นน้ำแบบนี้เพลินนะ ผมบอกเลย แล้วแบบว่า มันเป็นอารมณ์ที่แบบว่า อ่าสบาย รู้สึกเย็นรู้สึกเย็นไปด้วยเพราะว่าอะไร อากาศมันร้อนหนักมาก กบมันอยู่ในกล่องก็ไม่น่าไหวช่วงนี้อาจจะเห็นแบบว่าคอนเทนต์แบบนี้เยอะ นะครับถ้าอากาศยังร้อนแบบนี้ก็ เยอะแน่นอนคอนเทนต์แบบนี้พากบมาเล่นน้ำพากบมา คลายร้อนแบบนี้นะครับผมเรื่อยๆเลยเพราะอะไรเพราะว่า มันไม่มีอะไรทำ <laughs> กบร้อนพากบเล่นน้ำไม่มีอะไรทำก็ถ่ายคลิปนะครับลงให้เพื่อนๆดูเนาะ ถ้าไม่เบื่อนะครับผมถ้าไม่เบื่อกันก็ เดี๋ยวจะเอามาเอามาลงให้ดูเรื่อยๆอ่า จะได้เห็นเรื่อยๆวิวัฒนาการของกบแต่ละตัวอย่างตัวนี้จิโป่มเนี่ยเมื่อกี้จะไปกัดเขา อ่า ทำไมกล้องมันไม่ค่อยชัดอะ เหงื่อผมตกโดนไอ้แป๊บนึงเมื่อกี้จะไปกัดใคร เหงื่อผมตกโดนหน้าจอทุกคน เออไม่ชัดเหรอใช่เหรอมันก็ชัดอยู่นะเห็นไหม อืม มา มานี่มานี่มานี่เราต้องเอามันหนี นั่นมาอยู่ตรงนี้เอาตัวเล็กมานี่ตัวเล็กอ่ะไปอยู่นี่ เออ เป็นไงเป็นไง อือหือ แค่นี้ก็โอเคละเห็นปะเห็นปะ เห็นว่ากิน กินดีจ้าเดี๋ยวผมไปแย่งอาหารของเต่าแป๊บนึง หมดยัง อึ๊บ อึ๊บแป๊บนึงเนี่ยทุกคน มีอาหารอยู่อ่ะกินป่ะ กินป่ะ เอาเนี่ยถ้าจะกินเนี่ยเอาเนี่ย เอา เร็ว เอานี้ ปลาโอ้ยไม่กินว่ะ โยนกลับไป ที่เดิมซื้อมาให้เต่าญี่ปุ่นกินนะครับผม ปกติเนี่ยกบให้กินไก่เต่าให้กินปลา ก็ ไก่เนี่ยหมายถึงลูกไก่นะ อ๋อดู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  <laughs> ก็เหมือนเปิดน้ำทิ้งเลยทุกคนดูดิ น้ำไหลออกนะ เป็นรูรั่วนะตรงนี้ กระบะปูนถูไปถูมา ก็รั่วซะแล้ว ไปจ้ะ ไอ้เอาไอ้เขียวมาหลบเลย อืม ยื่นโอยื่นโอเฮ้ยดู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  สู้กับน้ำสู้กับน้ำนั่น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 แล้วเก่งซะด้วยกับสายยางเนี่ย โอ้โหจิปง <laughs> ทำไมทำไมทำไมชอบไปสู้กับน้ำฮะ ไอ้ห้าวด้วยไอ้ตัวไอ้แดงอย่ามาอย่ามามันคือพื้นที่อันตรายอะ ฮอนฟอกห้ามเข้า ไอ้เจาะเฮ้ย ดูดูสภาพเฮ้ยเฮ้ยแต่ละตัว อันนี้คือไอ้ห้าวนะครับผมไอ้ห้าวกับไอ้จิ๊บป่งเว้ยมันขี้นี่หว่าแป๊บนึง ไป จงไหลลงไป อ๋อห้าวหยุด ห้าวหยุดเลย เราไล่ ไล่ไล่อึนะครับผม อ่ะ แป๊บนึง เฮ้ยจะมาจะมาโอ้โห จะมาบังท่อระบายทำไมเนี่ยฮะ จะบังท่อระบายทำไม อือโอเคล้างมือละ ก็นี่แหละนะครับผม เลี้ยงสัตว์เนาะ เราต้องเข้าใจเขาเพราะว่า อย่างกบเนี่ยมันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำแหละแล้วก็เวลาเขาอึเขาฉี่เนี่ยแบคทีเรียนะครับถ้ามันหมักหมมเนี่ยมันมันเป็นเกิดแบคทีเรียได้เลย โดยไม่ต้องสงสัยทำให้กบเกิดโรคได้นะครับ แล้วอย่างอากาศแบบเนี้ยอากาศร้อนแบบเนี้ยอยู่ในกล่องเนาะมันก็จะอบอ้าวร้อนอย่างเงี้ยเอออยู่ยากนะ เลยตัดสินใจพากบมาเล่นน้ำผ่อนคลาย คลายเครียดแบบนี้นะครับ เพื่อ ละลายพฤติกรรมกบนะครับจะได้คุ้นชินกันบ้างเนาะแล้วก็ ก่อนจะมาก็ให้อาหารแล้วนะทั้ง bullfrog horned frog นะครับ แต่ก็ยังยังเกิดการกัดกันอยู่ มีการงับกันอยู่ <laughs> ยื่นโอนี่ไม่ยุ่งกับใครเลยนะช่วงนี้ยื่นโอเนี่ย สบายนะอยู่เป็นยื่นโอสบายไป ทางนี้ก็เป็น horned frog นะครับผมเดี๋ยวจะมีการเอาไปผสมนะทดลองดูนะครับ เอาผสมแล้วว่าอาจจะมีลูกมีอะไรเดี๋ยวจะแจ้งเนาะถ้าทุกคนอยากจะได้นะครับ ว่าเขาขายกันทางไหนคือบอกบอกไว้เลยว่าผมไม่ได้ขายนะแต่ว่า คนที่เขาจะเอาจะเอา horned frog เราไปผสมเนี่ยเขาจะเอา bullfrog มาแลกนะครับ เขาจะได้ลูกอ๊อดกับไข่ไปโอ้โหไอ้จิปง เขาจะได้ลูกอ๊อดกับไข่ไปเราก็จะได้กบมาเลี้ยงอ่ะ จ่อดูดิ นั่นแน่ แล้วเก่งนะเก่งอ่ะเก่งอ่ะกับเรื่องแบบนี้มันเก่งนะเห็นป่ะ เห็นป่ะ <laughs> มันเก่งนะกับเรื่องแบบนี้นั่นนั่นนั่นแล้วยื่นโอก็เดินเข้ามาใกล้ๆนะทำอะไร เออแล้วพวกนายก็เก่งนะเก่งนะกับแบบเนี้ย โอเค ทุกคนก็ ผมว่าคลิปนี้มีอะไรแบบ ไม่มากนะครับผมเรานั่งดูแบบนี้แหละไปเรื่อยๆเนาะ ดูมุมสูงไหมปวดขาแล้ว ถ้าดูมุมสูงนะครับ ก็จะเห็นเป็นประมาณนี้ โอเคอ่ะชัดแล้ว มุมสูงก็จะเห็นเป็นประมาณนี้ เพราะว่าเบียดอ่างกำลังขี้พอดีเลยเห็นป่ะ มุมสูง อ๋ออ๋ออ๋อหยุดหยุดไอ้หยุดหยุดอ้าวปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อยกัดโอ้ย เอาอีกแล้ว แป๊บนึง มันเอาอีกแล้ว นอนไป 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 ห้ามพลิกตัว ห้ามพลิกตัว อยู่เฉยๆ นิ่งๆ ห้ามพลิกตัว ทำไมชอบไปกัดคนอื่นไม่ได้กัดเพื่อจะกินนะ กัดห่วงที่กัดห่วงกะละมังทำเพื่อ กะละมังก็ไม่ใช่ของเองตั้งแต่แรกนะ เออดูมันดูมันอุ้ยแดงแดงใจเย็น <laughs> แดงก็ไปกัดเขาเหมือนกันนะเมื่อกี้ ไหนมีแผลไหมลูก เออขอดูหน่อยขอดูหน่อยไม่มีไม่มีแผลนะครับผม ไม่มีแผลนะโอเค ไหนดูดิ ที่โดนเจ้าแดงกัดน่ะ ดูดิข้างไหนข้างนี้ ไม่มีแผลไม่มีแผลคือมันกัดห่วงที่อ่ะทุกคนนึกออกไหม มันร้อนอ่ะมันจะผสมพันธุ์แล้วแบบว่ามันห่วงที่มัน อ่ะก็คือจะเป็นใหญ่อ่ะใช่ ก็เลยกัดเขาแค่นั้นเองนะ โอ้โหป้าทุกคนครับก็ เดี๋ยวผมจะแยกกบเล่นคนละกระมังแล้วกันเอา horned frog มากระมังนี้ เอา bullfrog ไปกระมังนั้น วันหน้าครั้งหน้าเดี๋ยวจะให้อาหาร bullfrog เป็นสองเท่าแล้วกันก่อนที่จะมาเล่นนะครับผมจะได้ไม่ต้องไม่ต้องเกิดเหตุแบบว่ากัดกันทะเลาะกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปแยกกบแล้วก็เล่นน้ำกับกบต่อเลยแล้วกันบ๊ายบายบ๊ายบายนะครับผม